สหรัฐขึ้นภาษีนำเข้า สามสิบหกเปอร์เซ็นต์กระทบไทยอย่างไร สหรัฐประกาศเตรียมเก็บภาษีนำเข้าสินค้าไทยสูงถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง สิงหาคมนี้ ซึ่งสูงกว่าคู่แข่งสำคัญอย่างเวียดนาม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มาเลเซีย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และอินโดนีเซีย สามสิบสองเปอร์เซ็นต์อย่างมีนัยยะสำคัญ มาตรการดังกล่าวส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยอย่างรุนแรง ศูนย์วิจัยกสิกรไทยประเมินว่า จี ดี พี ไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เสี่ยงเติบโตต่ำกว่า หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ส่วนสำนักวิจัยธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย คาดอาจลดต่ำกว่า หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ภาคการส่งออกและการผลิตจะได้รับผลกระทบหนัก สินค้าไทยเสี่ยงเสียส่วนแบ่งตลาดในสหรัฐ โดยเฉพาะหม้อแปลงไฟฟ้า พรินเตอร์ เครื่องปรับอากาศ ปลา กุ้งแปรรูป และชิ้นส่วนโทรศัพท์ อย่างไรก็ตาม ไทยยังมีทางออกหลายแนวทาง สหรัฐเปิดโอกาสให้เจรจาปรับลดอัตราภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์หากไทยเปิดตลาดสินค้าสหรัฐมากขึ้น หรือส่งเสริมให้บริษัทไทยเข้าไปลงทุนตั้งฐานการผลิตในสหรัฐ นายพิพัฒน์เหลืองนฤมิตชัย หัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ เค เค พี แนะนำให้ไทยพิจารณาเปิดเสรีภาคเกษตร อย่างค่อยเป็นค่อยไป และเร่งกระจายตลาดส่งออกไปยังกลุ่มประเทศอื่น เช่น อาร์ ซี อี พี หรือ อี ยู เพื่อลดการพึ่งพาตลาดสหรัฐ ขณะที่นายอมรเทพ จาวลา ผู้บริหารสำนักวิจัยธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย ชี้ว่าไทยไม่จำเป็นต้องยอมสหรัฐทุกอย่าง แต่ควรปรับนโยบายเชิงรุก เน้นส่งออกสินค้าที่มีมูลค่าเพิ่ม และลดการผูกขาดในประเทศ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันระยะยาว